ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบ OTS System ซึ่งเป็นระบบที่สร้างรายได้ให้กับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมีการแบ่งปันที่ดีมากๆ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มีความสงสัยว่าระบบ OTS เนี่ยมันทำแบบไหนมันสร้างรายได้ได้จริงหรือเปล่านะครับ วันนี้เราอยู่กับแผนรายได้ของบริษัท PSK 2005 ครับ อันนี้เราไปรับชมกันครับ ระบบ OTS System นะครับเป็นระบบสู่ความสำเร็จแบบยั่งยืนครับ วันนี้แน่นอนครับไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรล้วนแล้ว แต่จำเป็นต้องมีระบบ เพราะระบบที่ดีเนี่ยสามารถทำให้เรามีรายได้แบบยั่งยืนได้นะครับ ด้วยดังสโลแกนที่ของบริษัทเขียนไว้ตั้งแต่วันเริ่มต้นก็คือ เพราะเราเชื่อว่าความสุขความสำเร็จสร้างและส่งต่อให้กันได้ เรามาดูกันครับว่าในจุดมุ่งหมายในการเริ่มต้นทุกคนที่เข้ามาสู่อาชีพนี้ต้องการอะไร แน่นอนครับวันนี้รายได้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่เราใช้ครับเช่นเดียวกันครับวันนี้หลายๆคนเนี่ยมีความตั้งใจหลายๆคนเนี่ยมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาว่าระบบ OTS System นี่แหละที่จะเป็นเครื่องมือขนาดใหญ่ที่สามารถสร้างรายได้ให้พวกเขาแบบไม่มีเพดานครับวันนี้เรามาดูครับงานเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตแต่คุณภาพชีวิตจะดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับงานที่ทำหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าวันนี้ทุกอาชีพดีหมดเลยครับไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรอยู่รับราชการงานประจำพนักงาน รัฐวิสาหกิจชุมชน หรืองานแบบไหนก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่มีผลตอบแทน เพราะฉะนั้นคืองานเนี่ยมันเปรียบเทียบดังเป็นคุณภาพชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นคือคุณภาพชีวิตของเราก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราทำเช่นเดียวกันว่าให้ค่าตอบแทนมากน้อยขนาดไหนเหมือนกับภาพนี้นะครับมีรถแมคโครถ้าเราใช้เครื่องมือขนาดใหญ่ในการขุดเป็นการเปรียบเทียบนะครับเราใช้เครื่องมือขนาดใหญ่ในการขุดแน่นอนครับเราก็จะมีรายได้มาก หรือเราจะใช้เครื่องมือที่เป็นจอบหรือเสียม แน่นอนคือไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เยอะครับจับมาปั๊บขุดได้เลย แต่ถ้าเราจะใช้เครื่องมือขนาดใหญ่ในการขุดเนี่ยแน่นอนครับเราจำเป็นต้องมีความรู้จำเป็นต้องเรียนจำเป็นต้องศึกษาว่าวิธีการขับเคลื่อนวิธีการโยก อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจน เพราะฉะนั้นอาชีพทั่วๆไปล้วนแล้วแต่ดีทุกอาชีพครับแต่คุณภาพชีวิตเราจะดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับงานที่ทำครับวันนี้ทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วว่าอาชีพที่ทุกท่านทำอยู่รายได้มีเพดานหรือเปล่านะครับแต่สำหรับระบบ OT System นะครับเป็นรายได้ที่ไม่มีเพดานครับอ่ะเราไปดูกันนะครับความใฝ่ฝันผมเชื่อว่าทุกคนมีความใฝ่ฝันหลังจากที่เราเริ่มเรียนหนังสือจบมาจบปริญญาตรีมาเริ่มหางานทำทุกคนเริ่มมีครอบครัวครับเริ่มมีความฝันอยากจะมีบ้านสักหลังนึงอยากจะมีรถอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นครับแต่แน่นอนครับการที่เราจะมีครอบครัวที่อบอุ่นการที่เราจะมีบ้านมีรถก็ขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่ผมพูดข้างต้นเมื่อกี้นะครับเรามาดูนะครับวันนี้เราเป็นแค่ความฝันและลองคิดตามผมเล่นๆดูนะครับว่าในหนึ่งชีวิตถ้าเราเกิดเราไม่วางแผนและเราไม่คิดชีวิตเราจะเป็นเช่นไรนะครับเรามาดูความใฝ่ฝันของคุณคืออะไรครับวันนี้เรายกตัวอย่างเฉยๆนะครับเรายกตัวอย่างนะครับทำงานหนักเพื่ออะไรทุกวันนี้เราทำงานหนักเพื่ออะไรครับเพื่อครอบครัวเพื่อการสร้างฐานะที่มั่นคง หรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่มันล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากความฝัน วันนี้เรามาคิดกันเล่นๆนะครับว่าถ้าวันนี้เรามีความฝันมีรถสักคันหนึ่งราคาสัก1ล้าน มีบ้านสักหลังหนึ่งราคาสัก2ล้าน มีเงินเก็บสัก1ล้านนะครับมีทุนการศึกษานะครับสัก1ล้านนะครับมีการท่องเที่ยวนะครับสัก1ล้าน รวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยก็คือ6ล้านบาท อันนี้คือ6ล้านบาท มีรายได้ก็คือ6ล้านบาท มีรถสักราคาสัก1ล้าน บ้านสัก 2 ล้าน มีทุนการศึกษาให้กับลูกหรือครอบครัวเราสัก 1 ล้านนะครับมีท่องเที่ยวก็คือเก็บเงินไว้ท่องเที่ยวสัก 1 ล้าน อันนี้คือความฝันแค่ย่อมย่อมผมเชื่อว่าเป็นความฝันแค่ย่อมย่อมและผมเชื่อทุกคนก็คาดหวังและมีความฝันเช่นเดียวกัน เราไปดูว่าถ้าเกิดชีวิตจริงนะครับหลังจากที่เราเรียนจบปริญญาตรีมาส่วนใหญ่เราเรียนจบปริญญาตรีกันมาเนี่ยเงินเดือนสตาร์ทส่วนใหญ่ก็ 15,000 บาทณปัจจุบันนี้นะครับเรามาดูว่าถ้าเกิดวันนี้เรามีรายได้ประจำเดือนละ 15,000 บาท เราคิดว่าเราสามารถเก็บเงินได้หรือเปล่าเก็บเงินสักเดือนละ 5,000 บาท เราสามารถเก็บได้ไหมเดือนละ 5,000 บาท ถ้าเราคิดว่าเราเก็บได้สักเดือนละ 5,000 หรือถ้าไม่ได้จริงๆนะขอสักเดือนละพันก็ได้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ก็อาจจะเคยเก็บเงินและบางคนก็บอกว่าไม่เคยเก็บได้เลยนะครับก็มีเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเราลองสมมุติเล่นๆว่า ถ้าเรามีรายได้ 15,000 บาทต่อเดือนจากการที่เราทำงานเนี่ยหลังจากที่เราเรียนจบปริญญาตรีมา เก็บเดือนละ 5,000นะครับเก็บให้ได้ทุกเดือนครับเดือนละ 5,000 1 ปีเราจะมีรายได้ก็คือ 60,000 บาทนะครับปีนะครับก็คือเราจะมีรายได้ 600,000นะครับ100 ปีนะครับเราจะมีรายได้ก็คือเงินเก็บ 6 ล้านบาท แน่นอนครับหลายๆคนก็ตกใจกับเรื่องราวของตัวเลขที่ 100 ปี บางคนบอกโอ้ฉันไม่สามารถที่จะอยู่ได้ถึง 100 ปี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีการเขียนแผนนี่แหละคือเป็นส่วนหนึ่งในการอธิบายความคิดให้กับทุกคนที่เข้ามานั่งฟังในห้องนี้นะครับว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แค่มโนหรือเพ้อฝันไป เพราะระบบ OTS System เนี่ยสามารถขยายความคิด สามารถเขียน plan ให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยเราจะมีเงินเก็บสัก 6 ล้านเนี่ยคุณจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่ากับเครื่องมือที่คุณทำอยู่ แต่แน่นอนนี่คือหลายๆคนพอได้เริ่มฟังเสร็จปั๊บมีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยอยากทดลองฟังดูและอยากทดลองทำดูกับระบบที่ชื่อว่า OTS System ครับนี่คือระบบ OTS System ที่มีรายได้ไร้ขีดจำกัด ซึ่งเปรียบเทียบให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเก็บเงินแล้วเราลองนึกภาพดูว่าถ้าหลายๆคนไม่มีการได้เก็บเงินสักเดือนละ 5,000 เลย โอกาสที่คุณจะมีความฝันเหมือนเมื่อกี้มันกลายเป็นเพ้อฝันครับเพราะฉะนั้นงานเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิต แต่คุณภาพชีวิตเราจะดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับงานที่ทำเพราะฉะนั้น100 ปีนะผมเชื่อว่าหลายๆคนอยู่ไม่ถึง100 ปีนะครับก็100 ปีก็ถือไม่ธรรมดานะครับเก็บเดือนละ 5,000 บาท แต่ระบบ OTS เนี่ยนะครับก็คือลงทุนน้อยรายได้ทวีคูณไม่มีความเสี่ยง เป็นเช่นไรเรารวบรัดตัดตอนไปดูกันนะครับเขายกตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างนี้มันจะทำให้เรามองเห็นภาพได้ชัดที่สุด ระบบ OTS System สื่อถือว่าเป็นคานผ่อนแรงที่ดีที่สุดที่สร้างการตลาดเป็นการตลาดรูปแบบใหม่ที่สามารถย่นย่อระยะเวลาความสำเร็จให้เราได้ และเป็นคานผ่อนแรงให้กับเราได้ เขายกตัวอย่างนะครับถ้าวันนี้เก้าอี้1ตัวนะที่เก้าอี้ที่อยู่ในห้องนี้เก้าอี้1ตัวเนี่ยใช้เวลายก 1 นาทีนะครับใช้เวลายก1นาที ยกตัวอย่างเก้าอี้อยู่ในห้องนี้มี 100 ตัว ถ้าเรายกคนเดียวเนี่ยออกไปข้างนอกครั้งละ1ตัวก็ใช้เวลา 1 นาที ถ้า 100 ตัวก็ใช้เวลา 100 นาที แต่ด้วยระบบ OTS System เนี่ยเป็นการที่นำเสนอเหมือนที่ผมกำลังนำเสนอนี่แหละให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจว่าเอ้ยมันคือคานผ่อนแรงนะทุกคนมาช่วยกัน วันนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีคนสัก100 คนช่วยกันยกคนละเก้าอี้คนละ1ตัว ก็จะเหลือเวลาแค่ 1 นาทีเท่านั้นเองนะครับนี่คือยกตัวอย่างให้เห็นนะครับก็จะเหลือเวลาทั้งหมดก็คือ 1 นาที อันนี้คือเป็นคานผ่อนแรงและเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆและภาพง่ายๆเราไปดูต่อนะครับว่ายกตัวอย่างคือวันนี้ถ้าเป็นบริษัท A ให้เรามองเห็นภาพง่ายๆครับบริษัท A กับบริษัท B บริษัท A เนี่ยจ้างวันละ 1 บาท คูณ 2 ทุกวัน 30 วันสำหรับบริษัท B เนี่ยนะครับก็คือจ้างวันละล้านเลย และผมเชื่อหลายๆคนเนี่ยรู้ไหมครับหลายๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในระบบ OTS System เพราะไม่เข้าใจข้อนี้ ไม่เข้าใจเรื่องนี้ ไม่เข้าใจกฎทวีคูณนะครับเมื่อใดก็แล้วแต่ที่คุณทำธุรกิจโดยใช้ระบบและไม่เข้าใจคำว่าระบบทวีคูณ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ยากมากครับวันนี้เรามาดูครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าคนส่วนใหญ่ ถ้าเกิดยังมองไม่เห็นภาพตรงนี้ มองยังไม่เห็นภาพตรงนี้ ให้เลือกแค่ว่าบริษัท A จ้างวันละ 1 บาท คูณ 2 30 วัน บริษัท B ก็คือจ้างวันละ 1 ล้าน คนส่วนใหญ่ทั้งหมดเอาตรงนี้ครับคือวันละ 1 ล้านเอาก่อนวันแรกได้ 1 ล้านเลยเอาก่อนเหมือนยกอย่างก็คือเขาจ้างเดือนละ 15,000 กับที่นี่ถ้าเริ่มทำระบบมันเริ่มต้นจากหลัก 10 บาท หลักร้อยบาท หลักพันบาท มันเริ่มต้นแบบนั้นครับวันนี้เรามาดูว่าถ้าจ้างวันละ 1 บาท มีใครเคยคิดบ้างว่าจ้างเงิน 1 บาทคูณ2เนี่ยแค่ 30 ครั้งก็คือ 30 วันเนี่ยเรามาดูนะครับ1 บาทคูณ 2 30 วัน เท่ากับเงินทั้งหมด 1,073 ล้านกว่าบาท แต่สำหรับวันละล้านนะครับดูเหมือนเยอะมากเลยวันแรกนั่นก็คือได้ 1 บาทนะครับวันแรกที่นี่คือได้ 1 ล้านเลยนะครับเปลี่ยนชีวิตตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ1 ล้าน แต่ถ้าเกิดว่านับไป 30 วันได้ 30 ล้านครับแต่ตรงนี้ก็คือได้ 1,073 ล้าน นี่คือความหมายของกฎทวีคูณ หรือระบบที่เราต้องเรียนรู้ หากเราไม่เรียนรู้อย่างถ่องแท้และมีความเข้าใจ ไม่อินกับมันผมบอกได้เลยว่าโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้หรือระบบ OTS System เนี่ยยากมากครับแต่วันนี้ไม่ได้ยากเกินไปวันนี้เรามีรูปแบบง่ายๆมานำเสนอเราไปดูต่อนะครับเพื่อให้เราทุกคนได้มีความเข้าใจว่าเฮ้ยไอ้ธุรกิจนี้คือนำสินค้าราคาถูกมาขายแพงใช่ไหมหยิบสินค้าที่ราคาแพงเนี่ยมาเอากำไรจากเราใช่ไหมไม่ใช่ครับวันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นครับทุกๆ ตั้งแต่สมัยเราเรียนเด็ก ๆ เลยนะครับแน่นอนครับผมยกตัวอย่างยาสีฟัน 1 หลอดราคา 100 บาท แน่นอนครับผู้ผลิตเขามีต้นทุนครับ40 บาทนะครับค่าโฆษณา 30 นะครับค่าส่ง 20 ค่าปลีก 10 บาท เราเป็นผู้บริโภคเราซื้อแน่นอนครับคือ 100% นะครับ100%แน่นอนเราบอกว่าเฮ้ยขอต่อได้ไหมฉันรู้นะโรงงานผลิตแค่ 40 บาทเองฉันขอต่อเขาได้ไหมครับหลายๆคนไปขอต่อได้ไหมผมเชื่อว่าขอต่อไม่ได้ เพราะเราคือผู้บริโภคซื้อ 100% อัตโนมัติอยู่แล้ว เหมือนกันวันนี้นะครับบริษัท PSK 2005 นะครับเรามีหุ้นส่วนนะครับในส่วนของการผลิตนะครับเราคือต้นทุนนะครับเราคือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ product 40% ค่าการตลาดเรามาดูว่าที่เหลือ 30 ค่าโฆษณาเราไม่มีค่าส่งเราไม่มีค่าปลีกเราไม่มีเราส่งมือถึงมือผู้บริโภค และผู้บริโภคทั้งหมดสามารถมีส่วนแบ่ง 60% ได้จากแผนการตลาดที่ผมจะนำเสนอต่อจากนี้ เพราะฉะนั้นคือมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ มันเป็นรูปแบบของสินค้าที่เราคุ้นตากันที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ว่าจะเป็นตื่นเช้ามาดื่มกาแฟ ไม่ว่าจะอุตสาหกรรมด้านการเกษตร เรามีตังค์หรือไม่มีตังค์ถึงฤดูการใช้เราก็ต้องซื้อ ซึ่งบริษัทเรานำสินค้าที่เป็นกลุ่มจำเป็นของพี่น้องเกษตรกร และกลุ่มของที่เราใช้เป็นในชีวิตประจำวัน มาเปลี่ยนที่ซื้อแล้วก็แปลงเป็นรายได้นะครับเปลี่ยนที่ซื้อให้เป็นรายได้แค่นั้นเองนะครับนี่คือเครือข่ายผู้บริโภคขนาดใหญ่ที่เรากำลังทำกันนะครับอ่ะเรามาดูต่อครับระบบ OTS System เนี่ยไม่มีเงื่อนไขง่ายๆแค่ 3 ข้อเท่านั้นเองนะครับอันดับแรกก็คือเราเลือกว่าเราจะแบบธรรมดาหรือแบบ VIP คือเราเลือกได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแผนการตลาดกันนะครับระบบที่ 2 ก็คือเรียนรู้เรื่องระบบ OTS ซึ่งผมมีคู่มือที่ดีมากๆที่อยากจะนำเสนอว่าถ้าเราอยากมีรายได้ เราจำเป็นต้องมีความรู้ติดอาวุธทางด้านความคิดติดความรู้ติดกุหลาบบนปลายดาบคือให้เรามีความรู้มีความเข้าใจในส่วนของตรงนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้อย่างถูกต้องและสามารถทำให้เราเนี่ยเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนี่คือข้อที่ 2 ในส่วนของที่ 3 ก็แค่เราก็แค่บริหารองค์กรครับทำตามๆกันทำซ้ำๆอันนี้คือรูปแบบง่ายๆและลัดขั้นตอนนะครับที่ 1 ก็คือเราเลือกรูปแบบว่าเฮ้ยเราจะทำธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็สามารถก็คือซื้อสินค้าไปใช้ก็สามารถมีรายได้แล้วตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่ความพร้อมของตัวเรานะครับใช้ระยะเวลาสั้นๆก็สามารถประสบความสำเร็จได้ในรูปแบบของระบบ OTS System ครับอ่ะเราไปดูต่อนะครับและ 8 จุดเด่นนะแผนธุรกิจ PSK 2005 มีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับจุดเด่นที่ 1 เลยนะครับก็คือไม่ต้องนั่งกังวลในส่วนของการที่สมัครสมาชิกเสร็จแล้วเราจะต้องต่ออายุสิ้นปีไหมมีการหมดอายุไหมที่นี่สมัครครั้งเดียวตลอดชีพนะครับสมัครครั้งเดียวไม่ต้องต่ออายุอยู่ได้ตลอดเราจะไปซื้อสาขาที่ไหนก็ได้นะครับเรามีส่วนแบ่งการตลาดให้ทั้งหมดเลยนะครับ2ก็คือเราสามารถสะสมคะแนนขึ้นตำแหน่งได้ไม่กำหนดระยะเวลานี่คือจุดเด่นที่2นะครับจุดเด่นที่3นะครับเราสามารถใช้เงินหลักร้อยก็สามารถสร้างรายได้ตามแผนการตลาดของบริษัทได้ซึ่งน้อยมากนะครับในการที่เราจะสร้างรายได้แต่ใช้เงินแค่หลักร้อยนะครับที่นี่เริ่มต้นจากหลักร้อยบาทจริงๆนะครับใช้เงิน 700-800 บาทก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับสำหรับที่นี่นะครับไม่ต้องรักษายอดก็มีรายได้นะครับไม่จำเป็นต้องรักษายอดนะครับก็มีสามารถมีรายได้ได้นะครับเก็บคะแนนข้างแข็งไม่ตัดทิ้งนะครับไม่มีล้างรอบธุรกิจนะครับคือแผนเป็นแผนที่ weak strong กึ่ง binary เป็นแผนประยุกต์เป็นแผนรุ่นใหม่เป็นแผนการตลาดที่ทันสมัยสามารถแข่งขันได้ในตลาดขายตรงได้เป็นแผนการตลาดที่ออกแบบให้ทุกคนสามารถรักกันและสามารถสำเร็จได้ทั้งองค์กรนะครับออกแบบมานะครับแผนการตลาดเนี่ยคนเราไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่กำเนิดนะครับแผนการตลาดทำให้เราเห็นแก่ตัวถ้าแผนการตลาดออกแบบมาทำให้เรารักกันผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าทุกๆคนก็จะรักกันเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูนะครับโตสายเดียวก็สามารถขึ้นตำแหน่งเกียรติยศได้หลายๆที่หนึ่งคือวันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าการที่จะขึ้นตำแหน่งเกียรติยศตำแหน่งสูงๆเนี่ยต้องมีทั้งซ้ายทั้งขวาเพื่อสร้างยอดธุรกิจเพื่อจะให้เติบโตแต่ที่นี่ไม่ใช่ครับมีแค่เส้นเดียวนะตามสายเลือดคุณก็สามารถขึ้นตำแหน่งเกียรติยศได้เช่นเดียวกันสำหรับที่นี่นะครับเพราะเราป้องกันและแก้ไขทั้งหมดแล้วนะครับเรามาดูต่อครับแผนรายได้มีทั้งหมด9ช่องทางช่องทางที่ 1 ก็คือกำไรขายปลีก 25-50% นะครับช่องทางที่ 2 คือโบนัสค่าแนะนำนะครับ7ชั้นสูงถึง 150% เลยทีเดียวนะครับโบนัสช่องทางที่ 3 คือโบนัสบริหารทีม 25-50% ก็คือ balance ทีมนะครับโบนัสที่ 4 ก็คือโบนัส matching 5 ชั้นสูงถึง 70% แล้วมีสำคัญก็คือมี roll up ด้วยนะครับโบนัสช่องทางที่ 5 นะครับก็คือโบนัส uni level 20 ชั้นลึกจ่ายตั้งแต่ก็คือลงทุนหลักร้อยนะครับ 25% จนถึง 100% แบบ roll up ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโบนัสเชิดชูเกียรติตำแหน่งเกียรติยศผู้นำนะครับมีเข็มมีสูตรนะครับและก็มี one time bonus ให้ด้วยนะครับหลายๆคนก็ได้ one time bonus กันเยอะแยะมากมายในสำหรับตลอดเวลา 5 ปีที่ผ่านมาของบริษัท PSK 2005 นะครับโบนัสช่องทางที่ 7 ก็คือ All Sale 5% นะครับจากยอดขายทั่วโลกนะครับช่องทางที่ 8 ครับโบนัสท่องเที่ยวรอบโลกฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะครับหลายๆคนก็ได้ไปเที่ยวฟรีกับบริษัท PSK เนี่ยตลอดอย่างต่อเนื่องเพราะส่วนใหญ่หลายๆคนที่ขึ้นตำแหน่งแล้วก็จะได้ฟรีไปตลอดต่อเนื่องนะครับโบนัสช่องทางที่9คือโบนัสบริหาร center ก็มีการบริการนะครับมี center สาขาต่างๆเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ได้ก็คือมีค่าบริหารให้ 5-15% ก่อนที่เราจะมีรายได้ในส่วนของต่างๆของบริษัทอันดับแรกเลยหนึ่งคือเนี้ยเราสมัครสมาชิกก่อนนะครับการสมัครสมาชิกก็คือสมัครสมาชิก300นะครับเราจะได้อะไรบ้างเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับก็จะมีคู่มือนะครับคู่มืออย่างดีเลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นกระเป๋าอย่างดีเลยนะครับกระเป๋า มีกระเป๋าหนังอย่างดีนะครับแล้วก็คู่มือระบบ OTS System ที่ผมให้ดูข้างต้นเมื่อกี้นะเป็น2เล่มนะคู่มือ OTS 2เล่มนะครับเล่มที่1กับเล่มที่2คือให้แนวคิดให้วิธีการในการทำงานเหมือนสตาร์ทอัพในการเริ่มต้นเหมือนคุณเข้าโรงงานหรือไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่เป็นสตาร์ทอัพเป็นคู่มือสตาร์ทอัพในการเริ่มต้นเลยว่าเอ๊ะฉันจะเริ่มต้นแบบไหนฉันอยากประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคือมีคู่มือให้ทั้งหมดเลยนะครับและก็คู่มือนักธุรกิจก็คือเป็นเหมือนแฟ้มสปอนเซอร์สามารถเปิดและก็ศึกษาเรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นครบนะครับใน300 บาทเนี่ยก็คือเราครบเลยนะครับก็หลักฐานในการสมัครก็มีใบสมัครนะครับแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็หน้าสมุดธนาคารทุกวันนี้เราก็แค่กรอกออนไลน์ได้ทั้งหมดเลยนะครับเราไปดูนะครับก็คือทุกตำแหน่งนะครับสามารถสะสมได้ไม่กำหนดระยะเวลานะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับตำแหน่งบรอนซ์ใช้คะแนน100นะครับ Silver ใช้500 Gold ใช้ 1,000นะครับ Diamond ก็คือใช้ 3,000 แล้วก็ Super Diamond ใช้ 5,000 คะแนนทุกตำแหน่งสามารถสะสมได้ไม่กำหนดระยะเวลายกตัวอย่างนะครับเราซื้อ My Coffee นะว่า My Coffee ขายดีมากนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยทานแล้วทานดีมากๆเลยนะครับ My Coffee นะครับในราคาสมาชิกก็คือ190 บาทใน1ห่อนะครับห่อแบบนี้เลยนะครับจะมีคะแนนหรือ PV เนี่ยอยู่10 คะแนนนะครับยกตัวอย่างก็คือปีนี้เราเพิ่งซื้อไปผ่านไปอีก2 ปีนะครับนี่ผมให้เห็นภาพว่าเราสะสมได้ไม่กำหนดระยะเวลาแสดงว่าในวันแรกที่เราเริ่มสมัครแล้วเราซื้อกาแฟไปแค่ห่อเดียวเนี่ยนะครับผ่านไปอีก2 ปีเรากลับมาซื้อเราเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยฉันกินแล้วฉันดีเว้ยเรากลับมาทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผ่านไป2 ปีเรากลับมาซื้ออีก9ห่อเราก็สามารถก็ได้รับคะแนนอีก90ก็คือเราก็จะปรับเป็นตำแหน่งแรกเลยก็คือตำแหน่งบรอนซ์นะครับให้อัตโนมัติเลยก็คือมันจะขึ้น auto นะครับมันจะขึ้นอัตโนมัติเลยก็กลายเป็นตำแหน่งบรอนซ์เลยแสดงว่าไม่กำหนดระยะเวลาในการสะสมคะแนนเพื่อขึ้นตำแหน่งทำไมผมถึงทำเรื่องนี้ครับเพราะผมออกแบบมาเพื่อให้สำหรับผู้บริโภคที่ไม่ได้ตั้งใจมาทำธุรกิจแต่ก็สามารถเป็นนักธุรกิจได้แต่ก็สามารถเติบโตได้เช่นเดียวกันครับโอเคครับเรามาดูช่องทางถัดไปนะครับก็คือกำไรขายปลีกนี่คือช่องทางที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยเก่งมากสำหรับในช่วงแรกๆที่เข้ามานะครับและบางคนมองว่าตรงนี้เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเลยนะครับเพราะบางคนเข้ามาก็เปิดใจจากในส่วนของ product นะครับก็คือใช้สินค้าดีแล้วก็เริ่มบอกต่อแบบมีความประทับใจนี่คือรูปแบบตามคู่มือ OTS 1 OTS 2 ที่ผมได้เขียนไว้นะครับเรามาดูกันนะครับช่องทางแรกคือเขาเรียกว่ากำไรขายปลีกนะครับ 25-50% นะครับผมยกตัวอย่างคือ My Herb นะครับซึ่งบอกได้เลยว่า My Herb นี่นะครับเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมนะครับเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่ดื่มแล้วหนึ่งคือดูแลสุขภาพดีมากโอ้โหกลายเป็นว่าหนึ่งคือจะบรรยายสินค้าแล้วนะครับบรรยายสินค้านี่ดีมากๆนะครับผมยกตัวอย่างนะครับก็คือราคาข้างกล่อง 1,800 บาทราคาสมาชิกเพราะเราเป็นสมาชิกละ980 บาทถ้าวันนี้เราขายเนี่ยนะครับเรามีกำไรถึง820 บาทต่อการขายสินค้า1ชิ้นเราลองนึกภาพดูว่าโอ้โหมันเป็นรายได้ไม่ใช่ขั้นต่ำสิขั้นสูงมากนะครับถ้าเกิดวันหนึ่งเราขายได้800ขายได้1ขวดเนี่ยนะครับคือ820 บาทแล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งคือหลายๆคนเนี่ยโหตื่นเต้นมากกับช่องทางนี้นะครับแต่บอกเลยว่านี่คือเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นของช่องทางรายได้ของบริษัทนะครับเราไปดูถัดไปนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการสร้างรายได้จากโครงสร้างนะครับตั้งแต่มีคุณสมบัติตั้งแต่บรอนซ์นะครับ Silver Gold Diamond และก็ Super Diamond เขาเรียกว่าโบนัสค่าแนะนำเราไม่ใช่เพียงแค่ได้กำไรจากการขายข้างขวดเท่านั้นนะครับหรือข้างกล่องเท่านั้นนะครับวันนี้เรายังมีรายได้จากโครงสร้างที่เรามีการชักชวนหรือมีการแนะนำนี่คือเขาเรียกว่าการสร้างธุรกิจเครือข่ายการตลาดผู้บริโภคแบบหลายชั้น เป็นอุตสาหกรรมเลยนะครับเรามาดูต่อนะครับถ้าเกิดวันนี้เราอยู่ในตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งบรอนซ์มีคะแนนสะสมที่ผมบอกเมื่อกี้คือ100 คะแนนแค่100 คะแนนเหมือนยกอย่างเราซื้อสินค้าMy Herb หรือ My Lady ก็ได้890 บาทเอง 1 กล่องเราก็เป็นคุณสมบัตินี้แล้วนะเราจะมีโอกาสได้รับค่าแนะนำถึง 100% ความหมายใครก็แล้วแต่ซื้อสินค้าไปเราได้ด้วย 100% อ่ะเราไปดูกันต่อนะครับถ้าเกิดอยู่ Silver เราได้ 120% นะครับถ้าเกิดวันนี้เราอยู่ Gold นะครับก็คือเราจะได้ถึง 135% แต่จ่ายสูงสุดถึง 150% ของตำแหน่ง VIP หรือตำแหน่ง Super Diamond นั่นเองนะครับเราไปดูขยายความว่าเขาจ่ายแบบไหนล่ะรูปแบบในการจ่ายช่องทางนี้นะครับเรามาดูนะครับตัวอย่างการจ่ายครับถ้าวันนี้นะครับเราอยู่ตำแหน่ง Super Diamond หรือเราอยู่ตำแหน่งบรอนซ์ถ้าตำแหน่งบรอนซ์เราได้แค่คนเดียวแนะนำมา 5,000 คะแนนเราได้ 5,000 บาทได้แค่ 1 ชั้นเท่านั้นแต่วันนี้ผมยกตัวอย่างเราเป็น Super Diamond นะครับเราก็จะได้ด้วยก็คือตามนี้เลยนะครับก็คือ 100% นะครับ 20% 10% 5% 5% 5% 5% รวมทั้งหมดก็คือเราจะมีรายได้ 7,500 บาท จากระบบของบริษัทในการคำนวณจ่ายเป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับเรา ซึ่งไม่เกี่ยวกับการที่เราไปขายเลยเมื่อกี้นะครับเป็นคนละช่องทางกันเลยนะครับอันนี้เป็นรายได้จากโครงสร้างนะครับจากสายเลือดที่เราแนะนำตรงนะครับก็คือ7นะครับก็คือจ่ายทั้งหมด 7 ชั้นสูงสุดถึง 150% ครับเรามาดูช่องทางที่3นะครับช่องทางที่ 3เขาเรียกว่าโบนัสบริหารทีมเห็นไหมครับทุกคนก็จะเริ่มเก่งขึ้นในการบริหารทีมซ้ายบริหารทีมขวาเพราะฉะนั้นนี่คือคำว่าบริหารหมายถึงว่าเราต้องมีทีมซ้ายและก็ทีมขวานะครับเรามาดูต่อครับว่าอยู่ตำแหน่งบรอนซ์เราได้กี่เปอร์เซ็นต์เราได้ 25% แต่ผมเชื่อว่าการลงทุนเงินหลักร้อยบาท ใช้เงินแค่800กว่าบาทเนี่ยนะครับ890 บาทเนี่ยเราสามารถทำธุรกิจและมีรายได้สูงสุดถึงวันละ 10,000 บาท เดือนละ 300,000 ผมเชื่อว่าเราไปสมัครงานที่ไหนก็แล้วแต่นะครับในการลงทุนเริ่มต้นเนี่ยไม่ว่าจะมีต้องซื้อยูนิฟอร์มเองเข้าโรงงานเนี่ยครับซื้อยูนิฟอร์มเอง2ชุด3ชุดผมเชื่อว่าขั้นเริ่มต้นเนี่ยลงทุนไม่น่าจะต่ำกว่า 5,000 ถึง 10,000 บาท ในวันเริ่มต้นที่เราเริ่มทำงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่ เพื่อสร้างรายได้ตามรายได้ที่มีเพดานที่เขากำหนดเดือนละ 20,000 เดือนละ 15,000 แล้วแต่ แต่ที่นี่ครับเริ่มต้นจากเงินลงทุนแค่890 บาท แต่คุณสามารถสร้างรายได้ได้วันละ 10,000 บาท สูงสุดถึง 300,000 บาท แค่ช่องทางแรกเนี่ยนะครับแค่ตำแหน่งแรกเนี่ยมันก็ทำให้เราคุ้มค่ามากๆในการเริ่มต้นนะครับตำแหน่งที่ 2 คือตำแหน่ง Silver 500 คะแนนนะครับเราจะมีรายได้สูงสุดต่อเดือนเขาจ่ายได้แค่นั้นนะครับก็คือ 600,000 บาท ถ้าตำแหน่ง Gold เขาจ่ายสูงสุดได้เดือนหนึ่งก็คือ 900,000 ตำแหน่ง Diamond ก็คือจ่ายสูงสุดได้1.2 ล้านโอ้โหตำแหน่ง Super Diamond นะครับจ่ายสูงสุดได้ช่องทาง balance นี่ก็คือได้สูงสุดก็คือเดือนละ1ล้าน5แสนบาทเลยทีเดียวนะครับตำแหน่ง Super Diamond ลงทุนก็ไม่ได้เยอะนะครับการที่เราจะมีรายได้เดือน1ล้าน5เนี่ยเราคิดว่าลงทุนกี่ล้านนะครับแต่นี่ใช้เงินแค่หลักหมื่นก็สามารถสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ได้ โดยมีรายได้มากกว่า1ล้าน5แสนบาทได้เช่นเดียวกันนะครับเรามาดูช่องทางนะครับตัวอย่างการจ่ายนะครับยกตัวอย่างนะครับเราเป็นนักบริหารบริหารทีมซ้าย บริหารทีมขวา ข้างที่มีคะแนนที่น้อยกว่าเขาเรียกว่าทีมอ่อน จะนำมาคำนวณให้นะครับก็คือ 5,000เนี่ยสมมติยกอย่างฝั่งอ่อนมี 5,000 ฝั่งแข็งมี 12,000 เราเอาฝั่ง 5,000เนี่ยคูณด้วย 50% แสดงว่าเราจะมีรายได้ก็คือ 2,500 บาทเห็นไหมครับเนี่ยเราจะมีรายได้ 2,500 บาทแบบนี้นะครับส่วนคะแนนที่เหลือนะครับ 7,000 คำนวณ balance เสร็จเรียบร้อย 5,000 ตัด 5,000 จะเหลือ 7,000 7,000 ไม่ได้ล้างทิ้งไม่ต้องมารักษายอดไม่ต้องมาทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเก็บไว้คำนวณในรอบถัดไปโดยที่ไม่ล้างรอบธุรกิจอย่างที่ผมบอกจุดเด่นของแผนการตลาดนั่นเองนะครับเรามาดูต่อนะครับในส่วนของช่องทางที่4โบนัส matching 5 ชั้น 70% แบบ roll up นะครับเรามาดูครับชั้นที่ 1 ถ้าเราอยู่บรอนซ์เราได้ 10% นะครับ silver ได้ 15 gold ได้ 20 นะครับ diamond ได้ 25 และ super diamond ได้ 30% นะครับก็เราเลือกนะครับตามคุณสมบัติหลักร้อยแล้วก็ได้น้อยมันเป็นเรื่องธรรมดาของการลงทุนเขาเรียกว่าทุกอย่างล้วนคู่ควรทุกอย่างล้วนเหมาะสมเพราะฉะนั้นเราเลือกได้แต่ตำแหน่งที่ดีที่สุดผมบอกเลยว่าเป็น super diamond นะครับก็ได้เยอะสุดแล้วนะครับจ่ายสูงสุดถึง 70% นะครับถ้าเราอยู่บรอนซ์ได้ 10 25 40 55 70 นะครับนี่คือจ่ายตามนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะมีรายได้ช่องทางนี้นะครับก็คือต้องมีคุณสมบัติในการรักษาคุณสมบัติของตัวเองก็คือ 1 เดือนนะครับก็คือ 200 PV หรือ 200 คะแนนนะครับเรามาดูการจ่ายครับการจ่ายแบบนี้ครับเราชวนนาย A มาเราชวนนาย A มา A มีรายได้ช่องทาง balance เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราได้ด้วยตามคุณสมบัติยกตัวอย่าง A มีรายได้ก็คือ 2,500 บาท เราเอา 2,500 บาทคูณกับ 30% เราได้ด้วย 750 บาท แน่นอนครับวันนี้ A ได้ 2,500 เงินบริษัทโอนให้ A เป็นที่เรียบร้อย 2,500 ไม่เกี่ยวกันบริษัทโอนให้เราต่างหากในฐานะที่เราดูแลเขาที่ผมบอกครับว่าไม่มีใครที่อยากชวนคนมาแล้วไม่อยากให้เขาประสบความสำเร็จเพราะถ้าเขาประสบความสำเร็จเราได้ส่วนแบ่งด้วยเขาเรียกว่าโบนัสในการบริหารโบนัส matching โบนัสกตัญญูคือช่วยเขาเสร็จปั๊บเขามีผลตอบแทนให้กับเรานะครับซึ่งบริษัทเป็นคนจ่ายเรานะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือจะสอนงานเขายังไงดูแลเขายังไงให้กลุ่มล่างๆเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเพราะฉะนั้นก็เพียงแค่เดินตามระบบ OTS System ซึ่งมีระบบที่ดีมากๆในการขับเคลื่อนผู้คนนะครับอันนี้ง่ายมากนะครับเราไปดูต่อนะครับโบนัสช่องทางถัดไปก็คือโบนัส Uni Level นะครับโบนัส Uni Level เนี่ยจุดเด่นก็คือว่าส่วนใหญ่ Uni Level เนี่ยนำมาจากการที่เรารักษายอด 200 PV นะครับแต่วันนี้เรานำการรักษายอดเนี่ยมาจ่ายในช่องทาง Uni ยังไม่พอนะครับเรานำไปจ่ายในช่องทาง balance อีกนะครับทำไมถึงเน้นแบบนี้ครับหลายๆที่ก็คือถ้าเกิดว่ารักษายอดเอามาจ่ายแค่ Uni Level ซึ่งไม่ได้เอาม้วนไปจ่ายที่อื่นแต่ผมนะครับของเราเองเนี่ยเรานำไปจ่ายในส่วนของ balance ด้วยนะครับเราจ่ายสูงสุดถึง 100% นะครับถ้าเกิดเราอยู่บลอนที่ลงทุน 800 กว่าบาทนี่แหละนะครับเราได้ด้วย 25% นะครับจ่ายสูงสุดถึง 100% เรามาดูว่าถ้าเกิดเป็นไปตามแผนนั้นนะมีรายได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับก็คือถ้าจ่ายครบทั้งหมดก็คือ 20 ชั้นลึกเนี่ยนะครับก็สูงสุดถึง 20 ล้านบาทเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นไหมทุกวันนี้มีคนรายได้หลักแสนหลักหมื่นกันเยอะแยะมากมายจากช่องทางนี้นะครับนี่คือจ่ายจากโครงสร้างไม่ใช่จากสายเลือดใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใต้สายงานเราสามารถมีส่วนแบ่งการตลาดช่องทางนี้ได้ทั้งหมดเลยแต่เพียงแค่ว่าตัวเราต้องมีคุณสมบัติก็คือ 200 คะแนนหรือ 200 PV ต่อเดือนนั่นเองนะครับโบนัสเชิดชูเกียรตินะครับพร้อมบน one time bonus เรามาดูนะครับถ้าเกิดวันนี้เราเป็นตำแหน่ง star นะครับเราก็จะมีเข็มนะครับมีเข็มประดับที่หน้าอกให้นะครับ star มีรายได้ตั้งแต่มีรายได้ 20,000 บาทในเดือนนะในรอบเดือนมีได้ 20,000 บาท หรือมีคะแนนข้างอ่อน 20,000 คะแนนก็เป็นตำแหน่ง Star เช่นเดียวกัน Supervisor ก็เหมือนกันครับมีรายได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยในรอบเดือนเนี่ย30,000 บาท หรือมีคะแนนข้างอ่อน 30,000 เช่นเดียวกันครับ Manager 50,000นะครับ Director 100,000 President ก็คือ 200,000นะครับแล้วก็ Star Diamond เป็นตำแหน่งที่ทุกคนฝันจุดเริ่มต้นคือต้องเป็น Star Diamond เท่านั้นนะครับก็คือ 300,000 บาท หรือมีคะแนนข้างอ่อน 300,000 PV นะครับก็จะมีอะไรบ้างครับตั้งแต่ President แล้วครับมีรับเข็มกับสูทสีดำนะครับพร้อมเงิน one time bonus อีก 20,000นะครับเข้าไปในระบบอัตโนมัตินะครับ Star Diamond ก็เช่นเดียวกันครับมี one time bonus ให้ด้วย 30,000นะครับ Crown Diamond นะครับมี one time bonus ให้ด้วย 50,000นะครับ Blue Diamond มี one time bonus ให้อีก 100,000นะครับโอ้โหถ้าเกิดว่าใครขึ้นรวดเลยซึ่งตอนนี้ของคนของเราในบริษัท PSK 205 มีคนขึ้นตำแหน่งแบบรวดเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นตำแหน่งรวดเดียวในเดือนเดียวเนี่ย30,000 50,000 100,000เราจะได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่าขึ้นรวดเดียวแล้วได้แค่ 100,000 ไม่ใช่นะครับ one time bonus ย้อนกลับคำนวณให้ทั้งหมดเลยนะครับและตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งที่ทุกคนฝันไว้สูงสุดจุดสูงสุดของบริษัท PSK 205 คือมีรายได้ 2 ล้านบาทต่อเดือน หรือมีคะแนนข้างอ่อน 2 ล้านครับก็พร้อมรับเข็มและเป็นสูทสีแดงเลือดนกสวยมากนะครับและก็พร้อม one time bonus 200,000 บาทนะครับช่องทางที่ 7 ก็คือเป็น all sale นะครับ all sale ในการแบ่งจ่ายนะครับเงื่อนไขในการจ่ายคือตั้งแต่ Star Diamond นะครับซึ่งจะต้องมีรายได้ 100,000 บาทขึ้นไปในต่อเดือนนะครับถ้ามี 100,000 รับ1 point Crown Diamond ก็คือมีรายได้ 100,000 ก็รับ1 point แต่ถ้ามี 200,000 รับ2 point ถ้ามี 300,000 ก็ได้รับแค่2 point นะครับเพราะว่าคุณจะต้องขยับขึ้นไปเป็น Blue นะครับ Blue Diamond เช่นเดียวกันนะครับก็คือมี 100,000 ก็รับแค่1 point ถ้ามีค่าคอมในเดือนนั้น 300,000 คุณก็รับไป3 point นะครับ Blue นะครับแล้วก็ Double Blue Diamond นะครับ Double Blue Diamond เนี่ยก็คือรับ5 point ก็เหมือนกันถ้าเขามีรายได้คอมมิชชั่นแค่ใน 1 เดือนนั้นมีแค่ 100,000 เขาก็ได้แค่1 point ยุติธรรมและเท่าเทียมกันนะครับ 100,000 บาทต่อ1 point นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าช่องทางนี้เป็นโบนัส all sale ทั่วโลกและหลายคนก็ได้รับส่วนแบ่งการตลาดไป 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 ต่อเดือนนะครับต่อ1 point ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ต้องมีการคุณสมบัติก็คือ200 PV หรือ200 คะแนนนะครับโบนัสช่องทางที่ 8 คือโบนัสท่องเที่ยวฟรีรอบโลกนะครับวันนี้เพียงแค่ท่านขึ้นตำแหน่งมีรายได้ 100,000 บาทติดต่อกัน 3 เดือน เราก็ได้ฟรีละ 2 ที่นั่ง 1 รหัส 1 Account มีรายได้ 100,000 บาท 3 เดือนติดเดือนนี้ได้ 100,000 เดือนหน้าได้อีก 100,000 เดือนถัดไปได้อีก 100,000 3 เดือนติดเราก็ฟรี 2 ที่นั่ง สามีภรรยาไปด้วยกันได้ทำแค่ 1 คนสามารถพาสามีและภรรยาไปดินเนอร์ได้ด้วยนะครับไปต่างประเทศนะครับถ้ามีรายได้ 200,000 3 เดือนติดได้ 2 ที่นั่งก็เป็นคนละทริปนะครับคือถ้าเกิดวันนี้คุณสามารถทำได้ 1 ล้านบาทติดต่อกัน 3 เดือนแน่นอนครับทุกทริปคุณติดคุณสมบัติของบริษัทในทุกทริปอย่างแน่นอนครับคือไม่ว่าบริษัทจะไปเที่ยวที่ไหนบริษัทดูแลและฟรีทั้งหมดนะครับในการท่องเที่ยวนี่คือเป็นจุดหนึ่งที่ทำงานแล้วมีโอกาสได้ท่องเที่ยวด้วยนะครับช่องทางที่ 9 คือโบนัสบริหาร center หลายๆคนเนี่ยพอเริ่มเติบโตนะครับก็เริ่มมีสถานที่ของตัวเองทำเป็นอาชีพ ก็มีส่วนแบ่งการตลาดในส่วนของเป็นสต็อกคิดนะครับมีรายรับรายได้ส่วนต่างอีกนะครับค่าคีย์คะแนนค่าบริหารจัดการนะครับ 5% 10% 15% เลือกเอาตามคุณสมบัติเลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับผมเชื่อว่าแผนการตลาดนะครับทั้งหมดเนี่ยที่บรรยายออกมาเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นองค์ประกอบและเป็นโครงสร้างที่สมบูรณ์มากที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยรักกัน และการจ่ายผลตอบแทนของเราเห็นไหมครับใน 1-5 จ่าย 1 รอบแล้ว เพราะฉะนั้นคือทำไมเราถึงจ่ายค่าคอมมิชชั่นแบบนี้ เพราะมันจะได้ทันใช้บางคนมาเนี่ยไม่มีตังค์เลย เพราะนั้นคือเราคำนวณให้ได้เร็วที่สุดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้หมุนธุรกิจและได้ทำธุรกิจอย่างเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นใน 1 เดือนเราจ่ายถึง 6 รอบด้วยกันนะครับอันนี้คือการบริหารคอมมิชชั่นนะครับการจ่ายคอมมิชชั่นระบบที่ขับเคลื่อนทุกคนให้ประสบความสำเร็จทุกคนไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะฉันเข้ามาแล้วฉันจะประสบความสำเร็จไหมฉันเข้ามาแล้วมีความรู้ฉันเข้ามาฉันอ่านไม่ออกฉันเข้ามาแล้วฉันอายุมากแล้วฉันเข้ามาแล้วฉันอายุยังน้อยอยู่ฉันเข้ามาแล้วหนึ่งคือร่างกายฉันไม่สมประกอบฉันจะสามารถทำธุรกิจนี้ได้ไหมไม่ต้องกังวลครับขอเพียงอย่างเดียวคือคุณมีหัวใจและเป็นคนดีคุณสามารถประสบความสำเร็จได้เพราะเรามีระบบที่ชื่อว่า OTS System นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแรกก็คือ Road to Success เส้นทางสู่ความสำเร็จนำทุกคนไปเปิดโลกกว้างนำทุกคนไปท่องเที่ยวก่อนไปเปิดใจเมื่อได้เปิดใจเสร็จปั๊บมีความสุขอยากที่จะทำเราจึงตัดสินใจเพื่อมาเรียนรู้ข้อที่ 2 คือ OTS 2 ก็คือ Learn to be Millionaire เรียนรู้ที่จะเป็นเศรษฐีครับบริษัทมีระบบในการจัดการและมีโค้ชมืออาชีพที่เป็น coaching เลยสอนเราสอนฟรีเพื่อให้เราเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจในการสร้างธุรกิจอย่างถูกต้องนะเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับหลายๆคนที่ฟังคลิปอยู่นะครับหรือดูวิดีโออยู่ไม่ต้องกังวลว่าฉันจะประสบความสำเร็จได้ไหมไม่ต้องกังวลกับขอเพียงแค่คุณมีใจ และเป็นคนดีคุณสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนที่นี่ที่ PK205 ครับระบบที่ 3 ก็คือ Unlimited Power of Camp พลังไร้ขีดจำกัดหลายๆคนเนี่ยเคยเจอเรื่องราวที่แบบว่าเฮ้ยไฟไหม้ก่อนถึงจะกล้ายกทีวีกล้ายกตู้เย็นแต่ที่นี่ครับสามารถใช้พลังงานที่เรามีอยู่เนี่ยทำบางสิ่งบางอย่าง และทำในเรื่องราวที่ดีเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตยกระดับคุณภาพชีวิตเราให้ดีขึ้น นั่นคือ Unlimited Power of Camp คอร์สนี้ผมบอกเลยว่าเป็นคอร์สเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเกิดใหม่ในร่างเดิมนะครับก็คือคอร์ส Unlimited Power Camp เพราะฉะนั้นคือระบบของเรามีพร้อมมากตลอดเวลานะครับก็คือ 5 ปีที่ผ่านมาเราสามารถสร้างนักธุรกิจ เราสามารถสร้างคนให้ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายตามในภาพและวิดีโอนะครับเพราะฉะนั้นอยากฝากทุกคนไว้ว่าที่นี่ไม่ว่าคุณจะมาในฐานะไหน ที่นี่พร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคน ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นมาจากแบบไหน มีความรู้หรือไม่มีความรู้บอกได้คำเดียวว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้สำหรับวันนี้ผมเอง CEO กิจรัตน์เพชรเสียมแก้วสวัสดีครับผม